รู้ไหมครับว่าผมกำลังนั่งอยู่บนรถอะไร ใช่ครับ ผมก็ไม่รู้แฮ่แต่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำรถคันนี้ให้พวกคุณรู้จักกันนะครับ
It was always me versus me. It was never me.
สำหรับคันนี้นะครับเป็น Jaguar XJ นะครับเป็นตัว 3.0 ดีเซลนะครับเครื่อง V6 นะครับปี 2018 เลขไมล์เพียงแค่ 55,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ 2,650,000 บาทเท่านั้นนะครับราคาไม่แพงเลยนะครับเลขไมล์น้อยสภาพดีแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆตัวรถนะครับว่าสภาพเนี่ยโดยรวมเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมเนี่ยก็สภาพดีครับรถไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมแน่นอนครับ โคมไฟเนี่ยเป็นโคมไฟแบบ LED นะครับล้อแม็กก็มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 20 นะครับยางเนี่ยก็เป็นยาง Pirelli นะครับสภาพดีมากๆครับ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับสวยหรูครับดูดีครับ ตัวภายในเนี่ยเรียกได้ว่าหรูหรามากๆครับเพราะว่า ตัวคอนโซลเนี่ยเป็นคอนโซลหนังสีดำ จะเข้ากับตัวเบาะก็เป็นเบาะสีดำนะครับ ในส่วนแรกคือตัวพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสีดำมีปุ่มต่างๆมากมายคือสามารถปรับทุกอย่างได้จากตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเนี่ยจะตัดกับตัวก้านที่เป็นแบบลายไม้นะครับก็เรียกได้ว่าตัดให้แบบว่าให้มันดูเข้ากันไม่โดดกันมากจนเกินไป ในส่วนของตัวคอนโซลตรงกลางนะครับก็จอก็เป็นจอแบบทัชสกรีนมีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น Navigator สามารถต่อเชื่อมต่อระบบบลูทูธต่างๆได้หรือเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ทุกอย่างสามารถเปิดกล้องเปิดอะไรจากตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ มีนาฬิกา ที่เป็นนาฬิกาแบบอนาล็อกนะครับสามารถแบบ ช่วยเพิ่มความหรูหราต่างๆแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นช่องแอร์ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ตัวจากัวตัวนี้เนี่ย ถือได้ว่าเป็นรถที่แบบให้ออปชั่นมาแบบจัดเต็มมากๆก็คือตัวเครื่องเสียงนะครับเป็นใช้เครื่องเสียงของMeridian นะครับ Meridian นี่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องเสียงชั้นนำ ของจากประเทศอังกฤษเลยครับ ส่วนตัว นี่ตรงนี้ก็มีที่วางแก้วให้2อันแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหัวเกียร์นะครับหัวเกียร์เป็นแบบใช้แบบหมุน นี่ ข้างหน้าก็เรียกได้ว่าหรูหรานั่งสบายขับสบายเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังต่อครับสำหรับทางด้านหลังนะครับก็เรียกได้ว่าออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นเบาะที่สามารถปรับได้นี่ปรับเดินหน้าถอยหลังปรับเอนอะไรต่างๆได้หมดมีที่วางแก้วมาให้ มีที่เก็บของตรงนี้แอร์ก็เป็นตัวแอร์ที่สามารถปรับแยกได้นะครับมีมาให้ มีจอไว้ให้สำหรับดูแบบดูหนังหรือว่าจะดู Navigator อะไรต่างๆครับสามารถดูจากจอตรงนี้ได้ที่สำคัญเลยนะครับตรงนี้นี่ มีที่วางของให้ครับ ไม่ว่าจะเป็นที่วาง แล็ปท็อปไว้ทำงาน หรือว่าจะเป็นที่วางอาหารสำหรับนั่งทานข้าวอะไรทานสามารถทานในรถได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ เรียกได้ว่าเป็นออปชันที่แบบจัดเต็มมากๆเลยครับเบาะก็นั่งสบายนะครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็มีรีโมทมาให้ รีโมทเราก็สามารถกดได้ออปชันทุกอย่างคือมีมาให้ครบนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ก็จะเป็นหูฟังนะครับ หูฟังก็จะลิงก์กับตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะฟังเพลงเปิด YouTube หรือว่าดูข่าวดูอะไรจากนี้ก็นี่ใส่หูฟังตรงนี้ก็ฟังได้หมดเลย เรียกว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยครับ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบเปิดอัตโนมัตินะครับ นี่ กดตรงนี้ฝาท้ายเปิดอัตโนมัติสำหรับในส่วนของฝาท้ายนะครับ ก็กว้างขวางมากครับ สามารถเก็บของได้เยอะ นี่ ถือได้ว่าใหญ่มากๆเลยนะครับ ฝาท้ายอย่างที่บอกนะครับ เป็นฝาท้ายอัตโนมัตินะครับ เปิดปิดอัตโนมัติ เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลย นี่ผมจะปิดให้ดู สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจากัวคันนี้นะครับ เป็นตัว XJ นะครับ เครื่อง 3.0 ดีเซลนะครับ ปี 2018 เลขไมล์เพียงแค่ 55,000 กิโลเมตรเท่านั้น ราคาอยู่ที่ 2,650,000 นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อนัดหมายเข้ามาดูรถได้ครับ บอกได้เลยว่าคันนี้นี่สวยงามจริงๆครับ
It was always me versus me. It was never me versus you.